หักชหิวกลุงปุ้งปิง,ปงสบายดีเด้อหลานเา้านี่เน,นาะป่าจะนาวหลานพออยขี่รถได้นน่สบายดีป้าลุงเบิร์สุขสุขคนเด้เอนะอีละเป็นน่าได้มาเดินชะน้ำหญ่านะหญ <c oughs> ่าตายหมดเลยกุยาาลูงว่าอ้าวผู้เฮ้ยฮาทชิเก้าวงได เลือกแล้วบ่วงไหนวงได้พ้มีโตอะไรโตบ้างไหนวงไหตายพุณอะลูกแม่ลูกอยากขี่รถชิ่งนะย่างไปใช่นะแม่เขาขี่นะรถน้ำหนักดิเขาไปเอาอยู่ใช่นะไปเอาอยู่พุ่นนะจอยพุ่นอะ ไี่ลายยากีว่าจะนาอยากี้มึงแน่เฮ้ยเดี๋ยวน้ำลุกลานกันลกุกเอฮือุ่นอา้อาวอ้าวเต้นเต้นวะนี่เดีพยพผพาน้องที่ช้างอะลานกันยากีเฮ้ย ไม่เก็เบ,เบ,เบเกบเก็เบเก็บเพียเก็บเพียจอยเก็บเพียจอยโอ้ยลายขี้วะลูกวะอ๋อเน,นีนน้ยเๆๆ้ยจอยมันได้ยินเสียงแล้วเนะี่เออไปลูกอยากขี้อยากขี้ร้านข่อยอยากขี้ รานอ่อยยากีอยากขี่บ่ลูกป้าขวกแบบบบแบบแบบแบบไแบบอ่นชวนนามาขี่บอกไร์เด้อติลูกกายบัเตอร์ไซเด้อไปเฉยสีขาวงบ้า้าสีขาวงบ่จะ่หรานขอ่อยอยากี้าจะนายาก,กี อุ้ยอุ Pine ้ยอุ้ยอุ้ยอยากขี่บาลูกอยากขี่อยากขี่อ่าน้องน่องน้องเรื่อยนะเรื่อยเรื่อยอย่ปีสามเดือนโอ้เป็นเรื่อยแล้วโตโตเป็นเรื่อยลูกปีห้าเดือนฮึอยากขี่เลย

Ủa, lột <laughs> lột chơi bây giờ lột đây đây làn xào phải dạng đây lột ôi anh đi phân hệ giang tìm đi bàn ô đẹp สองคนเอดมาเชียเลยซีเนยนเป็นยขาัล้วเขาต้องการีนอเก็บสนารต่อรมนใจาสนาะกี้รถสิเซียวหัว่วงหมมีแต่ความสุขใจตืวเต้นตัวความโตแขนยาวขา้ะไรยาวเลยเออฉันเลย่ะ Ừ. Ừ. Ờ Lặng cày tui tàu sủi nên nó lưu niên sức mạnh Có có sắc cán nữa Ê. Hết hết <cười> <cười> con nó hết thì đi hô bà san Con sủi nha Thu nha Tì con lè nhang nào bông nhang nào Nôm tay bà... thế Bác ไปๆกไปไปอยไใรครับเลยเ็กที่อบภาคอนรอาไมเก็บขยะอะไรปงปงตีกลองแรงเลยเ้อะออกไปทามกลางใส่นักเตยังมีติดเกียวขึ้นมาล้านก้ยอยยาขี่รถเอ้ยล <c oughs> ้านก้อยอาขี่รถ <c oughs> พ่อตัวเงอยบบังนี่พ่อตัวงสนใจโอ้โหเจ๊จ่อยกันไปซื้อเงียนั่นกัป็นบาแยกขายได้บะซื้อวัชนาดึกปุ๊ก phủn gì hả? phun phục. đây ăn nè. đây ăn đây ăn. quay, thăng chốt lìa thăng thăng đi. Ừ,

hoa đước kìa nó không có đọt đâu nó không có đọt à đi <laughs> nó không nè nó มันบวมีเข็มเฮ้ยอ้าวมันบวมีเข็มมันบวมีเข็มลูกพอวะลูกพอวะนวัดไปไป ลูกกันอันนี้กระซิบบอกกะซิบค um ือกันมือไฮโดรกลใค้ใส่กอกแดง แยกกน้ำจิ้มเถอะชุกแล้วหรอทอดทอดให้ไหมเราผัดนี่เป็นไก่ก็ตาุ้หงเนาะผัดเอียวอันกเขาผัดปาดบางแน่เขาผัด อานฝอยลบริคีหม,มหมักชลยด้นใ่เกับผ้ามันขี้นึกกัวนี่นะป้าอีโตนมันนึกกัว่า <c oughs> แม่ก่อน บ้านเฮาบ้านนี้พี่น้องเลยเมื่อกี้นี่อยู่บนเชนูตัดผ่ามาบุญบ้านเฮาน้องชาทิเพชร้างตำเนาะเพชรเพชรเลยสบายดีแล้วตัดผ่ามาพี่แด้วบ้านนี่แต่บุญเชแต่บุญเชนูแต่บุญเชนูมาหอดบุญบ้านเฮาบ้านนีะมาจบคลิปอยู่พี่แล้วบ้านนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโอเคบ้านนี้คลิปนี้เฮากับิจบคลิปไปแล้วเนาะสบายดีแล้วสวัสดีคุณสกุลทุกคนเด้อเนาะ